ต่อไปผมจะลองดูนะครับว่ามันมีฟังก์ชันอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับผม พอดีผมล็อกเมนูไว้นะครับ ล็อกเมนูไว้แค่เป็น humidity ใช่ไหม โอเค ทีนี้อ่ะ มัน ปรับอะไรก็ไม่ได้แล้วเนี่ยคุณจะปรับ เชิงลึกพูดง่ายนะครับไปปรับเชิงลึกหรือลักษณะของการตั้งค่าสำหรับแพทย์นะครับ คือถ้าคุณไม่รู้ว่าควรจะตั้งยังไงคุณก็ให้แพทย์ตั้งให้นะครับคุณอย่าไปซี้ซั้วนะมันมีผลข้างเคียงที่ผมบอกไปแล้วนะ ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะผมมาแนะนำตรงนี้ก่อนนี่ กดปุ่มเมนูค้างไว้นะครับ มันจะทำการ เข้าไปโหมดส่งข้อมูลเห็นไหมครับ Send my data นะครับแล้วก็จะมีสัญญาณเหมือนสัญญาณโทรศัพท์เนี่ย ส่งข้อมูลไป ขึ้นออนไลน์คลาวด์นะครับเนี่ยพอเรา กดมาที่เครื่องหมายถูกปุ๊บนะครับมันก็จะทำการส่ง Data ขึ้นคลาวด์นะครับเป็นข้อมูลออนไลน์ เวลาคุณไปพบแพทย์ก็ไม่ต้องพกอะไรไปเลยไปตัวเปล่าๆเลยนะครับแล้วแพทย์จะดึงข้อมูลออนไลน์ไปให้ มาวิเคราะห์นะครับให้วินิจฉัยโรคของเราเองนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ให้เขาส่งข้อมูลเสร็จก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็จะส่งเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ ก็ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็จะพามาดูในเรื่องของการคุณจะเปิดโหมด cellular ไหม เปิดผมก็ตั้งให้เปิดไว้นะครับบลูทูธคุณเปิดไหมเปิดไว้นะครับ แล้วก็คุณต้องการจะ clear all pair device ก็คือบลูทูธที่คุณ pair หรือจับคู่ไว้เนี่ยคุณต้องการ เคลียร์ล้างทั้งหมดไหมก็ไม่ต้องนะครับ ก็จะมาเป็นประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่กดค้างนะครับกดมามันก็จะเข้ามาในโหมดของ humidity แล้วก็อะไรเนี่ย expiratory เหรอ อะไรเนี่ย relief เหรอครับ ผมไม่แน่ใจว่าอ่านยังไงนะภาษาอังกฤษนะแต่ว่าไอ้โหมดเนี้ยมันคือโหมดผ่อนแรงดัน หายใจ มันมีประโยชน์ก็คือเวลาคุณหายใจออกเนี่ยแล้วลมมันอัดเข้ามามันจะต้านกันถูกไหมครับไอ้เครื่องนี้มันก็จะสามารถช่วยผ่อนแรงดันได้ผ่อนลมหายใจได้นั่นเองนะครับ มันก็จะทำให้เรา หายใจได้ง่ายขึ้นนะครับผมก็ตั้งไว้ที่ระดับ3เลยเนาะ จริงๆระดับ2ก็ได้นะ2หรือ3เนี่ยผมรู้สึก3นี่มันหลับสบายกว่านะครับ Sense Awake นี่นะครับฟังก์ชันของเขานะครับที่เครื่องอื่นไม่มีนะมีแต่ของ F&P นะครับ Fisher & Paykel นะครับ Sense Awake เปิดไว้เลยนะครับนะ แล้วก็ตั้งค่าวันที่นะครับแล้วก็จะวนกลับมาเดิมโอเค อันนี้ก็คือส่วนของผู้ใช้ทั่วไปนะครับต่อมาจะพามาเข้าในส่วนของการตั้งค่าระดับแพทย์ของแพทย์นะครับหรือ Technical Setting แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆครับกดปุ่ม 2 ปุ่มเนี่ยค้างไว้นะครับ พร้อมกันเนาะ ปุ๊บกดค้างไว้นะครับ แช่ไว้เลยนะครับ พร้อมกัน จนมาเข้า Clinical Menu นะครับเขาก็จะมาตั้งค่าหลาย ๆ อย่างนะครับ อันแรกนะครับผมบอกก่อนเนาะยังไม่เข้าลงลึกในแต่ละเมนูนะครับ ไล่ไปก่อนว่าเมนูอะไรคืออะไรนะครับ เมนูแรกนะฮะ เป็น Therapy Mode นะครับ ก็คือมันตั้งโหมดได้ว่าเป็นเครื่อง CPAP ธรรมดา หรือจะให้เป็น Auto หรือ APAP นะครับ เมนูต่อมาก็จะเป็น Minimal Pressure นะครับ ก็คือความดันต่ำสุดนะครับ ที่เครื่องจะอัดแรงดันให้คุณนะครับ เมนูต่อมาเป็น Max Pressure นะครับ ก็คือเป็นเมนูแรงดันสูงสุดที่เครื่องจะอัดให้คุณนะครับ เวลาคุณหยุดหายใจนะครับ ต่อมาก็จะมาในเข้าในส่วนของ comfortable นะครับ ก็คือความสะดวกสบายของคุณนะครับในการใช้งาน เมนูแรกก็เป็น humidity นะครับ ก็ในเกี่ยวกับความชื้นนะครับ การต้มความชื้นต้มน้ำนะครับ ว่าคุณจะให้มันต้มน้ำระดับเท่าไหร่นะครับ ยิ่งเร่งมากก็จะยิ่งร้อน ยิ่งอุ่น ยิ่งไอน้ำเยอะอะไรประมาณนี้นะ ต่อไปก็ expiratory นะครับ relief expiratory relief นะครับ <laughs> อ่านผิดขออภัยนะครับ ไม่ค่อยสันทัดภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการผ่อนแรงดันนะครับ ผ่อนลมหายใจของเครื่องนะครับ Sense Awake ก็คือเป็นเซนเซอร์ sensing นะครับ ตรวจจับการตื่นนอนนะครับ ไล่ไปก่อนเนาะยังไม่พูดอะไรนะครับ แล้วก็ device นะครับ ก็คือ display นะครับ display pressure นะครับ แล้วก็คือคุณจะให้มันแสดงค่าแรงดันในขณะใช้งานไหมนะครับ อันที่2จะเป็น display AHI นะครับ ก็คือคุณจะให้แสดงว่ามัน ผลของการนอนนะครับ ว่าคุณหยุดหายใจกี่ครั้งไหมนะครับ จะให้แสดงเวลาไหมนะครับ แล้วก็เลือกของภาษานะครับ จะบอกว่า Fisher and Paykel นี่นะครับรองรับภาษาไทยนะครับเพื่อนนะ นี่ รองรับภาษาอะไรบ้าง กดให้ดูเลยนะครับ ก็จะมีภาษาไทยด้วยนะนี่ นะครับ เยอะนะครับ รองรับหลายภาษาเลย รวมถึงภาษาไทยนะครับ ก็หมดละ แต่ผม ภาษาอังกฤษนะครับ ก็ฝึกไว้นะเพื่อนๆนะ ใช้แกดเจิตอะไรต่างๆนะครับ ใช้โหมดภาษาอังกฤษนะครับ ฝึกภาษานะครับเป็นในตัวนะครับ เรียนรู้นะฮะ แล้วก็จะทำให้เราหาข้อมูลนะครับง่ายนะฮะ เวลาเราไป search ใน Google อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะใช้ภาษาอังกฤษ search เนี่ยจะหาเจอนะครับ เพราะว่าภาษาไทยข้อมูลน้อยนะครับ ไม่ค่อยจะมีคนทำมาให้เราศึกษาที่เป็นภาษาไทยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลของ information นะครับ ก็จะเป็นพวกเวอร์ชันเฟิร์มแวร์ต่างๆนะครับ ชั่วโมงการใช้งานใช้งานมากี่เครื่องแล้วนะครับ เวลาคุณซื้อเครื่องมาใหม่ๆเนี่ย ถ้าคุณกลัวจะโดนย้อมแมวนะครับ คุณก็มาดูเนี่ยว่าเครื่องนี้มันเปิดมาใช้มากี่ชั่วโมงแล้วนะครับ ถ้าขึ้นใหม่ๆก็ควรจะขึ้นไม่เยอะอะไรประมาณนี้นะ แต่ถ้าขึ้นเยอะแล้วคุณก็สงสัยได้เลยโหใหม่จริงๆแต่ชั่วโมงใช้งานมันเยอะแล้วเนี่ย เอ้ยเอาเครื่องเก่ามาขายเราหรออะไรเงี้ยนะ แล้วก็คุณก็ดูได้นะที่ Service Info Information นะฮะ แล้วก็Fault log นะครับ fault log นี่ก็คือความผิดพลาด เป็นบันทึกข้อมูลความผิดพลาดของเครื่องนะครับ มันก็จะถ้ามีเจอมันก็จะมาขึ้นบอกนะครับ แต่นี้ไม่เคยผิดพลาดอะไรนะครับ หรือเครื่องเริ่มมีปัญหาอะไรมันก็จะมาขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ clear partial data นะครับคุณต้องการจะเคลียร์ข้อมูลทั้งหมดของเครื่องไหมนะครับ แล้วก็มา factory reset ก็คือเหมือน hard reset นั่นเองนะครับ เหมือนโทรศัพท์ไปแหละเคลียร์ทุกอย่างนะครับ กลับไปเริ่มต้นที่ศูนย์แล้วคุณก็มา setting ใหม่นะครับ แล้วก็สุดเมนูสุดท้ายก็จะเป็นnext clinician เมนูออกไปนะครับ อ่ะโอเค เมนูหลักๆก็จะมีมาเท่านี้นะครับ แต่ที่เราจะใช้จริงๆเนี่ย ที่เราตั้งค่าบ่อยนะครับไอ้พวกนี้มันไอ้พวก display อะไรพวกนี้เราตั้งค่าทีเดียวจบนะฮะ แต่ว่าในส่วนของที่เราจะใช้บ่อยก็คือในส่วนของ section comfortable นะครับ แล้วก็ในส่วนของtherapy นะครับ therapy นะครับอ่ะผมจะพามาดูเมนู therapy mode ก่อนนะครับ เมนู therapy mode ก็จะให้เลือกได้นะก็จะเป็นโหมดauto แล้วก็ CPAP นะครับ CPAP ก็คือโหมดคงที่นั่นเองนะครับ แต่ว่าเครื่องFisher Paykel หรือ F&P เนี่ยมันรองรับเป็น auto นะครับหรือ APAP นะครับ มันจะปรับแรงดันได้ ถ้า auto เนี่ยมันก็จะพาเรามาตั้งค่า min pressure นะครับจำได้ไหมครับว่ากราฟที่ผมให้ดูเนี่ย ขออนุญาตนะครับ กราฟที่ผมให้ดูนะครับ min pressure นะครับของเครื่องเริ่มต้นที่ผมเริ่มหายใจแล้วออกซิเจนไม่ drop นะครับ อยู่ที่เท่าไหร่ฮะ ประมาณ 7-8 ถูกไหมฮะ นี่นะฮะ แรงดันพอดีเขาไม่ได้บอกเป็นตัวเลขนะฮะ พอดีเขาไม่ได้บอกเป็นตัวเลขนะฮะ ก็ไล่อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ปึ๊บ ไม่ใช่สิ นี่ตรงนี้ต่างหากอยู่ที่ประมาณ 7-8 นะครับ แต่นี้ผมตั้งไว้ 9 นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองตั้งมาเป็น 8 นะครับ ความละเอียดในการตั้ง pressure หรือแรงดันนะครับ ละเอียดได้ในระดับ 0.5 เลยนะครับ ละเอียดมากนะครับ นี่คือดีนะครับ ดีมากนะฮะ อ่ะผมตั้งที่ 8 แล้วก็ max pressure นะครับ max pressure ผมก็ดูกราฟอีกเช่นกันนะครับ กลับมาดูกราฟนะครับ max pressure นะครับ ที่ผมหายใจได้นะครับ จะอยู่เกือบถึงครึ่งนะฮะ เกือบถึงครึ่ง ครึ่งก็คือ 15 ใช่ไหมฮะ นี่นะ ถ้า max ก็คือขีดบน 20 นะ เนี่ย เกือบถึงครึ่งก็คือ 10 ประมาณ 14 ถูกไหมฮะ 14 แล้วก็ผมก็ตั้งไว้ที่ 14 นะครับ ต้องบอกว่าตอนแรกแพทย์วินิจฉัยไว้ตั้งให้เป็น 16 นะครับ แต่ผมตั้งแล้วนะครับ รู้สึกว่า มีปัญหาในเรื่องของลมเข้าท้องนะครับ อย่างที่เล่าไปนะครับ ก็เลยลดลงเหลือ 14 14 ก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับ แต่ก็เบาลงขึ้นเบาลงไปเยอะนะครับ ก็มีเลอบ้างอะไรบ้างนะครับ มีขออนุญาตนะครับ มีตดมีผายลมบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ แต่ก็นิดนึงอะครับ แต่มันก็ดีกว่าตอนตั้งเป็น 16 นะครับ ผมก็เลยโอเคกับ 14 นะครับ ตั้ง 14 ไปนะครับ อ่ะ พอเราตั้ง Therapy Mode นะครับ มันก็จะพามาตั้งไอ้2เมนูนี้เรียบร้อยแล้วแหละ Min Pressure Max Pressure เนี่ย เราก็มาดูอีกทีก็ได้นะครับ ตั้งไว้ที่ 8 นะครับ แล้วก็มาดู Max Pressure นะครับ Max Pressure 14 นะครับ โอเค ต่อมา Comfort นะครับ Humidity นะครับ ผมตั้งเป็น0เลยปิดไปเลยนะครับ ผม ถ้าไม่ได้อยู่ที่สูงหรืออากาศหนาวจัดระดับแบบต่ำกว่า 20 องศาอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ไม่จำเป็นต้องมาเปิดอันนี้ก็ได้นะ เพราะว่ามันจะทำให้คุณไม่ต้องไปล้างหม้อทุกวันนะครับ ก็เสียเวลาเนาะเสียเวลาเสียแรง สร้างความหงุดหงิดเนาะ <laughs> โอเค ก็ จริงๆ humidity เนี่ยถ้าตั้งเนี่ยถ้าเขาก็แนะนำให้ประมาณ 2-3 ขีดอะไรประมาณอย่างนี้นะครับเขาก็ไม่ตั้งกันเยอะเนาะเพราะว่า ยิ่งตั้งเยอะมันก็จะยิ่งทำให้แบบว่าลมมันก็จะอุ่นอุ่นอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็เหมาะกับอากาศหนาวอะไรอย่างเงี้ยไปนะ เพราะว่าธรรมชาติก็ถ้าอากาศร้อนมันจะไม่ค่อยแห้งนะครับ แต่ถ้าอากาศหนาวเนี่ยมันอากาศมันก็จะแห้งนะ ต่อมาexpiratory relief นะครับ ก็คือการผ่อนลมหายใจนะครับ เนี่ยคุณจะเปิด activate มันไหมอ่ะ คุณจะต้องเปิดใช้โหมดนี้ไหม ก็ควรเปิดนะครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่เปิดเนี่ย เวลา คุณผ่อนลมหายใจหรือหายใจออกเนี่ย มันก็จะต้านกับลมในท่อนะครับ เพราะลมในท่อเนี่ย มันอัดมาตลอดนะครับ อัดเข้าตลอดนะฮะ ก็ควรเปิดไว้นะครับ แต่ผมก็เปิดไว้ที่ระดับ 3 เลยนะ ต่อมานะครับ Sense Awake นี่สำคัญมาก Sense Awake เนี่ยคือมันจะ เป็น Key Product เลย Key Feature Product ของเจ้าตัว F&P เลยนะครับ ก็คือมันจะช่วยในเรื่องของการตรวจจับการตื่นนะครับ จะ sensing การ awake ของคุณเนี่ย การตื่นของคุณเนี่ย ว่าคุณตื่นเนี่ย เครื่องมันก็จะปรับให้เป็นแรงดัน เริ่มต้นนะครับ แรงดันที่เริ่มต้นคือ Sense Awake Pressure นะครับ ไม่ใช่แรงดัน minimal นะฮะ แรงดัน Sense Awake เนี่ยคือเป็นแรงดันเริ่มต้นเมื่อคุณเปิดเครื่อง คุณยังไม่รู้สึกนอนหลับนั่นเองนะฮะ ไม่ใช่แรงดัน min pressure นะครับเพื่อนนะ คนละอันกันนะครับ พอคุณหลับลุกพอคุณเปิดเครื่องปุ๊บเนี่ย มันจะปล่อยแรงดันที่เป็นแรงดันสตาร์ทนะครับ เป็นแรงดันawake นะครับ แล้วก็พอคุณสักทิ้งไว้สักประมาณ 30 นาทีอะไรประมาณนี้ผมประมาณนะไม่แน่ใจนะ มันก็จะเริ่มมาที่ปล่อยแรงดันระดับ min pressure เข้าไปนะครับ แต่ไอตัว Sense Awake เนี่ยมันจะเป็นแรงดันเริ่มต้นนะครับ จริงๆคุณหมอเขาแนะนำให้ตั้งเป็นระดับ4นะครับระดับ4คือเป็นระดับเริ่มต้นตอนเปิดเครื่องนะฮะ แต่ด้วยความที่ผมเป็น บุรุษรูปร่างใหญ่สันทัดอ้วนท้วนเลย <laughs> ก็มันรู้สึกว่ามันเติมอากาศไม่ทันนะครับมันจะรู้สึกเหมือนอึดอัดเหมือนคุณอยู่บนที่สูงแล้วคุณอากาศ หายใจไม่ทันอ่ะเหมือนอยู่บนยอดเขาเอเวอเรสต์แล้วหายใจไม่ทันอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ผมก็เลยเริ่มเพิ่มแรงดันนะครับจาก 4.0 เนี่ยเป็น 5.5 ก็โอเคขึ้นนะครับ ก็เหมาะกับผู้ชายเนาะแต่ถ้าเป็นสุภาพสตรีหรือเด็กนะครับก็เริ่มต้นที่4หรือ 3.5 อะไรก็ต้องลองไป matching ไปลองปรับกันนะครับตรงนี้เนาะ ก็แต่สำหรับผมเนี่ยเป็นผู้ชายนะครับแล้วก็ค่อนข้างตัวใหญ่ปอดใหญ่นิดนึงนะครับหายใจทีก็ ต้องเติมอากาศใช้แรงดันประมาณ 5.5 นะครับ หน่วย ของแรงดันใช้เป็นเซนติเมตรหรือเปล่าครับเนี่ยใช่ไหมเซนติเมตร O2 นะครับ เนาะโอเคผมไม่ค่อยมั่นใจเรื่องหน่วยเท่าไหร่นะ โอเค ก็จะครอบคลุมนะครับเมนูทั้งหมดของตัวเครื่องนะครับ ค่าที่ผมตั้งนี้นะครับแต่ละคนจะ ไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกันนะครับอยู่ที่แพทย์จะวินิจฉัยนะครับหรือถ้าคุณจะตั้งเองนะครับคุณก็ต้องอ้างผลนะครับ reference กับผล sleep test นะครับ ถ้าคุณมีผล sleep test เนี่ยคุณจะดีมากนะครับผม